พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปันโป
ร้านแรกวันนี้ครับเป็นร้านที่ชื่อว่าเสน่ห์หมูกระทะ
อืม
ร้านนี้เขาขายออนไลน์อย่างเดียว
ครับผม
ไม่มีหน้าร้านแต่เขาขายแบบขายดิบขายดีมากมีโปรดีๆมาฝากแน่นอนครับผม
ครับผม ใช่แล้วครับโปรของเขาเนี่ยมีทั้งหมดสี่โปรนะครับโปรแรกของเขานั่นก็คือชุดเจ้าเสน่ห์นั่นเองนะฮะราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองก็จะได้หมูหมักแล้วก็หมูสามชั้นสไลด์นะครับในชุดแรกนะฮะชุดที่สองของเราก็คือว่าชุดเจ้าสมุทรนั่นเองนะฮะราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะจะได้หมูหมักหมูสามชั้นสไลด์แล้วก็ชุดซีฟู้ดนั่นเอง แล้วโปรที่สามนะครับนั่นก็คือชุดเจ้าเนื้อนั่นเองสำหรับใครที่ชอบทานเนื้อนะฮะก็จัดไปเลยใช่แล้วล่ะครับผมก็จะได้ตั้งแต่หมูหมักหมูสามชั้นสไลด์แล้วก็เนื้อออสเตรเลียไปด้วย
อืม อวบๆเลยใช่ไหม อืม โอ้ยเนื้อนอกเลยนะ
ใช่แล้วล่ะครับผมราคาชุดนี้เนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
นี่ฮะแล้วก็ชุดสุดท้ายของเราเป็นชุดแบบชุดเจ้านายราคาเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาทนะฮะจะได้หมูหมักหมูสามชั้นสไลด์เนื้อออสเตรเลียแล้วก็ชุดซีฟู้ดนั่นเองครับทุกท่าน
บอกเลยว่าเราคัดสรรร้านดีๆมาแนะนำมาปั่นโปรพร้อมกับโปรดีๆอย่าลืมไปอุดหนุนนะนอกจากนั้นเขามีอะไรพิเศษอีกไหมครับนิก
มีครับผมทุกชุดเนี่ยคุณจะได้รับที่คีบหมูดิบแยก
ครับ
แล้วก็ชุดผักเคียงเสน่ห์แล้วก็ผงทำซุปสูตรพิเศษของทางร้านแล้วก็น้ำจิ้มของเขานั่นเองครับผม
อ่า ครับ แล้วถ้าหากว่ามาจากแฟนรายการของเรานะครับไปอุดหนุนเขามีสองโปรนะโปรแรกก็คือลดห้าสิบบาททุกเมนู
ครับผม ครับ
ยี่สิบท่านแรกเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์นี้ลดห้าสิบบาทเลยนะ
ครับผมและโปรที่สองนะครับก็ง่ายๆเลยครับคุณสั่งไปที่บ้านใช่ไหมครับตอนที่คุณทานอยู่เนี่ยคุณก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับอาหารของคุณครับแล้วก็ติดแฮชแท็กพร้อมกับแท็กทางร้านด้วยนะครับแล้วก็เปิดโพสต์ตัวเองเนี่ยเป็นสาธารณะให้ทางร้านเนี่ยเขาเข้าไปเช็คได้นั่นเองนะฮะแล้วคุณเนี่ยก็จะได้รับค่าส่งฟรีในครั้งถัดไปนั่นเองครับผม
บอกเลยวันนี้ฝากร้านเสน่ห์หมูกระทะที่น่าสนใจและคุณรู้แล้วคุณต้องอุดหนุนเขาตามช่องทางนี้เล
นี่เลย
ย